อ่าได้แล้วค่ะไหนดูหน่อย หนึ่งอันนี้น้องเขาแบ่งให้ราคากันเองนะคะหนึ่งร้อยบาท <laughs> เราก็พอใจจะซื้อ
แต่ตังแม่มัน
น้องเขาก็พอใจจะขายนะคะหนึ่งร้อยบาทนี้ได้แบบนี้เลยค่ะ
ก็ปัน กี่มัน
ขอปันนะคะขอแบ่งปันน้องน้องเขานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามา แบ่งแบ่งปัน บอนกระดาษด่างจากน้องนะคะน้องที่รู้จักกันเนี่ยค่ะได้
เดี๋ยว
อีบอนกระดาษด่างพี่หลีก็กำลังจะแควกเอานะคะ
ออดิบไหมอ่ะ
อ๋อออดิบ ออดิบนะคะไม่ใช่บอนกระดาษด่าง
อยู่ลึกไหมวะ
เดี๋ยวเราจะมาถอนเอานะคะ
ลึกจัง
น้องเขาให้ร้อยหนึ่งค่ะแต่เจ้าของเขาไม่อยู่นะคะเราก็เลย <laughs> ลักขุดเอาเลย
ลึกยังอยู่
น้องน้องเขาไม่อยู่นะคะน้องเขาไปทำงานค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะบอกน้องเขาแล้วนะคะอาลีก็จะ แควกเอาเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะลุงป้าเขาอยู่นะคะแม่แม่น้องเขาอยู่อู้ชัดเจนมากเลยค่ะเนี่ยดอกใบนี้ด่างนะ เนี่ยตอนที่มาดูตอนใหม่ๆที่น้องเขาซื้อมายังไม่ด่างขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ด่างสวยแล้วค่ะ
อย่ามันอยู่ลึกจังเหรออ๋อ
อันนี้คือออดิบนะคะ
ลึก
เออแขวกไปข้างแขวกท่านี่ได้เหรอ แล่ดีๆนะ
อยู่ลึกเนาะ
ท่านี้ก็เสียเลยนะจะบอกให้เธอ แล่ก่อนเลย
อย่าอยู่ลึกจัง
รากอยู่ลึกมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องดูเองนี่โอ้
แต่เดี๋ยวมันมีลูกเย็นอยู่เลยเอากิน
เอาออกไปยกทั้งออกไปก่อนแล้วกันนะ
ยกไม่ได้ทั้งมันลงดินอยู่
อ๋อ
ลงหลากเดี๋ยวเลยก่อน
ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะต้อง ระวังนิดนึงนะคะเรามาแยกเอาเองค่ะเจ้าของเขาไม่อยู่เนี่ยค่ะน้องเขาก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลยนะคะ นี่ อันนี้มะนาวด่าง นี่ออดิบด่าง
กินอะไรวะ
เนี่ยค่ะ
ลึกลึกเลย
กระท่อมน้องเขาก็มีนะคะ อันนี้คือลูกกระท่อมที่กำลัง เนี่ยต้นไม่ใหญ่มากนะคะน้องเขาตอนมา
มาเต้น กินอะไร
น้องเขาไม่น้องเขาตอนมาก็ได้นี่ค่ะกระท่อม
เออเนี่ยเออมันมันมัน
น้องเขาเพิ่งตอนมาก็เลย นี่ค่ะตอนมาสั่งซื้อได้น้องเกียงขายนี่ค่ะ ใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ น้องเขาอยู่ที่อำเภอรัตภูมินะคะ เนี่ยกระท่อม กระท่อมกระท่อมต้นใหญ่หลังบ้านก็มีนะคะต้นใหญ่หลังบ้านนี่เรา มาเก็บของน้องเขาประจำค่ะ น้องเขาก็เลี้ยงบอนสีไว้ด้วยค่ะ พาทุกคนมา
ได้แล้วน้อง
อ่าได้แล้วค่ะไหนดูหน่อย หนึ่งอันนี้น้องเขาแบ่งให้ราคากันเองนะคะหนึ่งร้อยบาท <laughs> เราก็พอใจจะซื้อ
แต่ตังแม่มัน
น้องเขาก็พอใจจะขายนะคะหนึ่งร้อยบาทนี้ได้แบบนี้เลยค่ะ
ก็ปัน กี่มัน
ขอปันนะคะขอแบ่งปันน้องน้องเขานะคะ
กินไปกินเลย
พี่บอกน้องเกียงอะไรอะไรเงี้ย ว่าพี่แควกเอานะ นั่นน้องนี่
เอากินได้ยังนี้
แล่ตาลากมากอยู่
อืมอันนี้ตุ้งไหนที่ปลาตุ้งแล้ว
อืม ดูค่ะน้องเขาปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม
เอาที่เอา ไปตุ้งเอา เอาตุ้งมาว่าเอาตุ้งมาจ้ะ
โอ้
นั่นนะ
อ่าได้แล้วค่ะ
นั่นดินได้นะยึดเลย
น้องเขาแบ่งให้นะคะหนึ่งร้อยบาทไม่แพงความจริงเราอยากได้สิริพรอยู่นะคะเมื่อก่อนน้องเกียงเขาทำนะคะก็มีสิริพรด้วยนะคะสิริพรแบบแดงแดงทั้งต้นเลยนะอืมสวยมากเลยอ่ะเนี่ยน้องเขาผ่าหัวเองนะคะน้อง เนี่ยน้องลูกค้าประจำเรานะคะลูกค้าที่ว่าขายของเก่าให้เราประจำนะคะน้องก็ทำงานที่เทศบาลเขาทำไว้เยอะเลยค่ะน้องเขาขายออนไลน์ด้วยนะคะ เขาขายแบบขายในเฟซด้วยเนาะ
ตอนนู้นกระเด้งช่วย
อืม ย้อนให้ชายชนเจ้าของไม่อยู่บอกราคาไม่ถูกนะคะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อเรามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะอ่าส่งเบอร์โทรให้แล้วก็ติดต่อคุยกับน้องเกียงอีกทีนะคะน้องเขาขายออนไลน์แต่ว่าตอนนี้น้องเขาอ่าทำงานอยู่นะคะน้องเขาไม่อยู่เราก็เลยบอกราคาไม่ได้นะคะแต่ถ้าใครสนใจนะคะน้องเขาขายไม่แพงนะคะขายไม่แพงช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาลงของบอนสีนะคะเนี่ยค่ะ
มันจะโยนนี่ตัวอย่าง
เนี่ยค่ะต้นนี้ก็น้องเขาก็ขายนะคะ
ตัวอย่าง
น้องเขาขายค่ะน้องเขาขายใครสนใจสั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลย
แต่จนไล่ตอนอยู่ปะนะ นี่วัน
<laughs> เสียดายเจ้าของไม่อยู่ก็เลยบอกราคาไม่ได้
ชายชน
อืมชายชนยังมีอีกเยอะเลยนะคะ
นี่ตรงนี้ก็ชายชน
นี่กันไหม นี่จะจนเป้นี่
อืมไอ้ยานั่นแหละถ่ายให้ดูแล้วเนี่ย
ค่ะนั่นแหละในนั่นก็ชายชน
ชายชนค่ะชายชนชายชน
นี่
นี่ตอนนี้ก็ชายชน
อืมเมื่อก่อนนี่แบบนี้นี่ได้เงินแสนเลยนะคะเนี่ย
ตอนเดินตอนเดิน
<laughs> น้องเขาเป็นคนที่อ่าเริ่มจากความชอบเนาะน้องเขาชอบชอบมากเลยค่ะ ชอบเราก็แบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะคะ <laughs> เราก็มาได้ของน้องเขาไปหลายต้นแล้วอันนี้คือ อ่าเลมอนนะคะเลมอน
เล่นกันไหน
อันนี้ก็ไก่
ไอ้นั่นลมนั่นเลยไม่ได้แต่งไหม
หลายอย่างเลย เห็นบอกว่าเมื่อวานซื้อเพิ่งไปซื้อฟาโลมานะคะสองฟาโลกับไอ้นุ่มลาวาเดี๋ยวพี่จะ
แต่ยังว่ากินน้ำกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะรอขอแบ่งลาวาอยู่นะคะ
แม่แม่
เห็นว่าเพิ่งไปซื้อมาห้าร้อยสวยเลยนะคะเนี่ยนี่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ไปสวย
แม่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 
เมื่อก่อนนี้แพงนะต้นขนาดนี้ก็สามพันเลยนะคะเนี่ย <laughs> ต้นขนาดนี้ประมาณสามพันสี่พันเลยนะคะเนี่ยแต่น้องเขาไปได้มาสองต้นนะห้าร้อยไม่แพงค่ะ
ไอ้ฟาโล
ไม่แพงสำหรับคนที่ชอบเนี่ยไงฟาโล
มันมันไม่ใช่
เนี่ย
ออกไรเลยอ่ะ
อืมน้อง
โดนฟาโลเออนะ
เนี่ยฟาโล นะ
อืมอันนี้บอลอะไรโจนี่
น้องเขาไปได้ เนี่ยน้องเขาไปได้สองต้นเนี้ยฟาโลกับอันเนี้ยเมื่อกี้
นี่บอลอะไรนี่ นี่บอลอะไรนี่
เมื่อกี้คุยไลน์กันแล้ว
นั่นตอนนั้นออกลูกเลยเลย
เนี่ย ฟาโลเดี๋ยวค่อยค่อยมาขอแบ่ง
แต่ว่าต้องไม่เรื่อยๆเป็นอะไรเลี้ยง
เนี่ยน้องเขากำลังกำลังแตกนะคะ
เล่นๆไม่มกกัน
กำลังนี่กันเริ่มจากความชอบเนาะถ้าใครไม่ชอบก็พูดยากเรื่องแบบนี้
ไอ้เนี่ยเลี้ยงไว้ให้ลูกกบเล่น
นี่บอนกระดาษด่างค่ะบอนกระดาษด่างโอ้วันนี้พามาเที่ยวชมบ้านน้องเขานะคะโอ้โหของต้นไม้เขาเยอะมากเลยนะคะ ใครสนใจก็ อ่าอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะหรือว่าทักทางไลน์มานะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรน้องเขาน้องเขาขายออนไลน์ในในกลุ่มอ่าคนรักบอนสีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะ
นี่แล้วก็ยัยอะไรกันก็แม่
บอนสีชายชนน้องเขาก็ทำทำจำนวนนะคะเมื่อก่อนก็มีต้นใหญ่แต่น้องเขาทำจำนวนตอนนี้
เป็นไอ้นั่น
ใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้ค่ะ
อ๋ออะไรอะไร
สวยๆทั้งนั้นเลย พามาชมอันนี้อะไรอันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านอะไรเนี่ยวันวันหนังคุม
นัวลูกกบนูของก็ตรงนูก็ทำ
อันนี้อันนี้บอล
เอียดเลย
บอลถ้วย อืมอันนี้ไอไอกล้วยกล้วยด่างอันนี้อะไรนี่
มายัน
ไอ้นั่นมันเป็นต้นต้นอะไร
คล้าด่างอะ
ต้นเล็บเล็บอะไรอยู่
ไอ้นั่นเลยมันด่าง
อืมอันนี้ก็ด่างสวยนะอันนี้เขาเรียกต้นอะไรล่ะพี่ ต้นเอื้องเอื้องด่าง เอื้องด่างนะคะ อ๋อวันนี้ก็พามาเที่ยวชมนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะน้องเขาก็เลี้ยงไว้เยอะเลยค่ะใครสนใจต้นอะไรทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ